จ้าเอ๋ ใครอยู่ในนี้นะ จ้าเอ๋ใครอยู่ในนี้ครับ โอ้โหอ้วนเออโอ้โห แม่ก็ว่าใครอยู่ในนี้นะ เล่นอะไรอะลูก เล่นอะไรล่ะเล่นอะไรครับ อ้วน แม่นะคะก็ตื่นมาแต่เช้าเลยก็มาส่องดูเด็กๆว่าเขาทำอะไรกันนะคะ เมื่อกี้เจ้าอ้วนเขาก็เล่นเขาอยู่คนเดียวนะคะส่วนนำโชคเขาก็นอนยังนอนยังไม่ตื่นจ้ะแม่สลบสลายค่ะแม่ โอ้ยนอนสบายจริงเนาะ ตื่นสายกันจริงๆเลยนะลูกนะ ค่ะโอ้โหพารวยนะคะ พารวยนอนสบายเลยค่ะทำปากแจ๊บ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  สงสัยจะฝันดีสงสัยจะฝันว่าได้กินปลาเปล่าลูก ฮะ โอ้ย อุ้ยทำปากแจ๊บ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 เนี่ยฝันอะไรเนาะ พารวยฝันอะไรเนาะ น่ารักจังเลยขาคลิกลุกลิกลุกลิกนั่น กระตุกแป๊บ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 นั่น โอ้ยท้องแท้ตื่นแล้วล่ะครับตื่นแต่เช้าเลยนะวันนี้แม่ลุกใส่บาตรนะคะแม่ก็เลย ปลุกเขาตื่นกันแต่แต่เช้าเลยค่ะโอ้ยท้องแท้ตื่นแล้ว เออวันนี้แม่ปลุกแต่เช้าเหรอหนูต้องมาใส่บาตรแต่เช้านะเออมาใส่กับแม่เนาะ ค่ะ เด็กๆก็กินข้าวกันแล้วนะคะตอนเช้าวันนี้เขาตื่นกันแต่เช้าเลยค่ะ